สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Microsoft Excel นะครับ และเทคนิคในการสร้างแผนภูมินะครับ โดยใช้ตัวกราฟแท่งเนี่ยเป็นวัตถุที่เราต้องการนะครับ และมีความสามารถนะฮะในการที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ เมื่อมีการปรับเปลี่ยนของข้อมูลนะครับ รูปตึกนี้ก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ แบบนี้เลยนะครับ วิธีการนะครับ เราก็จะลบอันนี้ออกไปก่อน จากนั้นไปที่เมนูแทรกนะครับ สร้างแผนภูมิตามปกติเลยนะครับ ไฮไลท์คลุมชุดข้อมูลก่อนนะครับ เลือกแผนภูมิที่แนะนำนะครับ ผมเลือกเป็นแบบแนวตั้งนะครับ กดตกลงออกมานะครับ จากนั้นครับให้ insert หรือแทรกรูปภาพที่ต้องการมาไว้ในหน้า Excel ก่อนนะครับ ทำการคัดลอกนะครับ คลิกคัดลอกหรือ Ctrl C รูปภาพไว้นะครับ จากนั้นมาที่ตัวแผนภูมินะครับ คลิกที่แท่งแต่ละแท่งนะครับ ด้วยวิธีการดับเบิลคลิกเพื่อเลือกแท่งแท่งนั้นนะครับ สังเกตว่าจะมีจุดสีฟ้าๆนะครับ ที่ 4 มุมของแท่งเพียงแท่งเดียวนะครับ ทำการกดวางหรือ Ctrl V นะครับ เพจไปเลย ทำแบบนี้เช่นกันกับทุกๆแท่งนะครับ ถ้าหากมองไม่เห็นเราก็สามารถขยับออกมาหน่อยนะครับ กด Ctrl V ได้เลยนะครับ ทดลองนะครับ เปลี่ยนแปลงข้อมูล นี่นะครับ ก็จะพบว่า ข้อมูลเนี่ยสามารถวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ ตาม ขนาดนะครับของข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็รูปตึกเนี่ยก็จะเป็นไปตามนั้นด้วยนะครับ นี่เป็นเทคนิคในการแทรกนะครับ รูปภาพเข้ามาแทน แผนภูมิแท่งของเรานั่นเองนะครับ